สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่ตลาดนัดท่าดินแดงจันทร์พฤหัสเสาร์นะครับผมเนาะ ขับท่าเรือราชวงศ์นะครับอ่าหลังคาผมมีเต็นท์เนาะอูรถเมล์สายยี่สิบจุดสายมาฟังมะนุนได้ของงานเพิ่นครับผม ครับเป็นต้มเมียงนะครับผมผมต่างเนาะไอ้เนาะ เป็นกิโลนะครับผม ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยเด้อครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับต้มแห้งใส่กับน้ำจิ้มแบบนี้เลยครับผม ต้มแห้งนะครับ ครับเป็นตะแซ่บแบบนี้ครับพี่น้อง ตะแซ่บเป็นตะแซ่บ เจียวแห้งครับผม เลยจอมท้องไปที่ไอ้
ครับผม
กับมาพุระพอดีเนาะหรือจังไงแวะกับมาพอดี
แลนงานอยู่นี่พอดี
โอ้แรงงานอยู่นี่พอดี
แลนงานออกจากบีโอพอดี แวะพอดี
ครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับ
เลยจอมท้องไปยังก่อนไปเช่าที่กับ
เอกชัย
เอกชัย โอ้ยเอกชัยบ่ไกลเนาะออกไปนี่ไปเลี้ยวครับเลยจอมทองไปหน่อยนึง ครับโอนเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับ
ฝากหม้อหนุนด้วยนะครับผม